เวรกรรมของคนโกงที่ดิน บุพกรรมเรื่องการโกงที่ดิน จากนิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนไชย ในสมัยก่อนมีชาวบ้านอำเภอป่าซางท่านหนึ่ง อยู่ไม่ไกลจากบ้านอาจารย์เท่าไรนัก ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวน สมัยที่ครูบาศรีวิชัยสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ ท่านเป็นคนหนึ่งที่พร้อมกับชาวบ้าน ได้เดินทางไปเชียงใหม่ ใช้หยาดเหงื่อแรงกาย ร่วมกับครูบาเจ้าศรีวิชัยสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ เมื่อสร้างถนนเสร็จแล้วก็กลับมาทำสวนของตนเอง ปรากฏว่ากำนันของตำบลนั้น ได้เข้ามาครอบครองเอาพื้นที่สวนของท่านไป ท่านไปแสดงตัวว่าที่ดินเป็นของตนเอง แต่ก็โดนขวางด้วยมีดและปืน ด้วยความคับแค้นใจ และไม่รู้จะทำเช่นไร กลางดึกคืนหนึ่ง ท่านได้เดินไปที่สวนแห่งนี้ และได้หยาดน้ำบอกแก่พระแม่ธรณีว่าที่ดินแห่งนี้ ข้าพเจ้าได้มาโดยสุจริต ด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย หากมีผู้ใดเบียดบังเอาผืนดินอันเป็นของข้าพเจ้า ที่ได้มาโดยสุจริต ก็ขอให้มีอันเป็นไป เพาะปลูกอันใดก็อย่าให้พืชผลนั้นขึ้น ในเวลาต่อมาอีกไม่นานนัก ที่ดินแห่งนี้ก็เกิดปัญหา เพาะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น หรือบางอย่างขึ้นมาแล้วก็ถูกไฟไหม้เสียหายจนเกือบหมด และกำนันคนนั้นก็เกิดล้มป่วย นอนติดเตียงกินข้าวไม่ได้ ลูกหลานของกำนันก็พยายามหาของกินมาให้ แกก็ไม่กิน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ได้ถามไปว่าพ่อกำนันอยากกินอะไร กำนันคนนั้นก็พูดสั้นๆว่าดิน ลูกหลานเมื่อได้ฟังก็รีบไปเสาะหาดินใส่จานมาให้กิน เมื่อมาถึงกำนันได้แต่มองแล้วส่ายหัวด้วยแววตาที่เศร้าหมอง จากนั้นมีลูกหลานคนหนึ่งคิดได้ เลยลองเอาดินที่แกได้ไปเบียดบังเอาจากลุงชาวสวน ใส่จานมาให้กำนันกิน จากนอนป่วยไร้เรี่ยวแรง ก็ตาลุกวาวแล้วรีบหยิบดินจากจานนั้นเข้าปาก อย่างหิวกระหายเป็นเช่นนั้นถึง7 วัน จู่ๆพ่อกำนันก็บอกว่าอยากกินปลา เมื่อลูกหลานหามาให้ กำนันก็กินปลานั้น แล้วก้างปลาได้ติดคอกำนัน ทำให้กำนันเสียชีวิตไป หลังจากนั้นเมื่อกำนันเสียชีวิตไปแล้ว มีหนุ่มชาวบ้านที่ไปแอ่วสาวตอนกลางคืน มักจะเห็นกำนันนั่งอยู่ในสวน เป็นที่เล่าลือกัน ถึงเรื่องบาปกรรม แล้วพูดกันว่าเวรกรรมนี้น่ากลัวยิ่งนัก หลอกคนอื่นได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้ ทีนี้ญาติพี่น้องของกำนันก็รู้กันทั่ว แล้วก็เลยปรึกษากัน เพื่อจะคืนที่ดินให้ลูกหลานเจ้าของเก่า โดยไม่เอาเงินสักบาท แต่ในช่วงที่จะคืนก็เกิดการตุกติกกัน ไม่ยอมคืนโดยง่าย ไม่นานเท่าไหร่ก็เกิดฟ้าผ่าขึ้น ทั้งที่ห้องครัว ในบ้านกำนันและตรงต้นมะพร้าว ที่สวนพร้อมกัน เป็นที่หวาดกลัวมากและญาติกำนัน จึงรีบคืนที่ดินให้โดยเร็ว พอคืนแล้ว ก็ได้ทำพิธีนิมนต์พระ มาสวดอุทิศบุญให้กำนัน ลูกหลานเป็นคนหยาดน้ำบอกพระแม่ธรณี ฝ่ายคุณลุงเจ้าของที่ดิน ก็หยาดน้ำบอกพ่ออุ้ยว่าบัดนี้พวกเราได้รับแล้วเน้อ พ่ออุ้ยลูกหลานกำนัน คืนที่แล้ว ก็ขอให้คำสาปแช่งอันนี้จบสิ้นไป อย่าให้ติดไปในภายภาคหน้า ต่อมาที่ดินแห่งนี้ ก็กลับมามีน้ำอุดมสมบูรณ์ พร้อมปลูกได้ดังเดิม อาจารย์ได้เล่าเรื่องนี้ให้ญาติธรรมได้ฟังเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2566